สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทดลองใช้ Ride On บิ๊กไบค์ครับใส่ Forza 350มันจุกลมยางได้แล้วนะครับ ต่อมาก็ ตัดจุก Ride On โอเค เปิดจุก ใส่ โอเค โอเค ต่อไปมาถึงขั้นตอน เติมลมยางนะครับ ยางท้ายก็เติม33 ปอนด์